สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าอาเซียนนะคะ กับวันนี้ค่ะ ดิฉันทิพากรสุภลักษณ์ค่ะ
ดิฉันทันชนกจงยศยิ่งค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ช่วงของ ASEAN Direct เราจะไปพูดคุยกับผู้สื่อข่าวที่ประเทศเกาหลีใต้ แต่ว่าตอนนี้ไปเริ่มต้นกันที่ ASEAN Headlines กันก่อนค่ะ
เราจะไปเริ่มกันที่ข่าวจากประเทศอินโดนีเซียนะคะ เป็นข่าวการเลือกตั้งท้องถิ่นที่กลับมาอีกครั้งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พาดหัวจากหนังสือพิมพ์ The Jakarta Globe นะคะ บอกว่า Direct elections bring democracy back to Indonesia เลือกตั้งตรงนำประชาธิปไตยคืนสู่อินโดนีเซียค่ะ ล่าสุดสสอินโดนีเซียนะคะ อนุมัติกฎหมายฉุกเฉินฟื้นคืนการเลือกตั้งตรงผู้นำท้องถิ่นกลับมาอีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วค่ะ ก็เป็นช่วงก่อนที่นายโจโกวิโดโดเนี่ยจะเข้าสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีคนปัจจุบัน บรรดาสสนะคะ ที่ตอนนั้นนำโดยพันธมิตรอดีตพรรครัฐบาลของอดีตประธานาธิบดีซูซิโล
ค่ะ
บัมบังยุโดโยโนเนี่ยแล้วก็รวมถึงฝ่ายค้านที่เรียกว่าพันธมิตรขาวแดงนะคะ ตอนนั้นพวกเขาได้ลงนามในกฎหมายยกเลิกการเลือกตั้งท้องถิ่นอ่าแล้วก็มีการมอบอำนาจให้สภานิติบัญญัติในพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยนะคะ สามารถแต่งตั้งนายอำเภอนายกเทศมนตรีผู้ว่าการรัฐได้ด้วยตนเอง ก็ช่วงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการยุติการเลือกตั้งตรงที่มีมาเกือบสิบปี ทีนี้กฎหมายการเลือกตั้ง ยกเลิกการเลือกตั้งตรงเนี่ยแน่นอนสร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนทั่วประเทศนะคะโจมตีใหญ่เลยว่าทำแบบนี้ได้ยังไงเหมือนกับว่าประชาประชาธิปไตยเนี่ยโดนฉุดถอยหลังเข้าคลองกลับไปเหมือนระบอบเผด็จการสมัยอดีตผู้นำซูฮาโตเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กระแสไม่พอใจดังกล่าวค่ะเลยทำให้อดีตประธานาธิบดียุโดโยโนที่ตอนนั้นยังปกครองอินโดนีเซียอยู่เนี่ยออกมาชี้แจงว่าไม่เคยสนับสนุนกฎหมายนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประกาศใช้อำนาจในฐานะผู้นำประเทศ เสนอกฎหมายฉุกเฉินค่ะเพื่อฟื้นคืนการเลือกตั้งท้องถิ่นให้กลับมาอีกครั้ง ก็ล่าสุดนะคะเพิ่งได้รับการอนุมัติจากสภาผู้แทนราษฎรวันนี้นี่เอง
ค่ะ
แต่ทีนี้ผลกระทบของกฎหมายนี้เนี่ยนะคะ ก็ยังมีอยู่เพราะว่าอาจต้องมีการปรับแก้กฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นบางส่วนนะคะ แล้วก็จะทำให้คณะกรรมาธิการการเลือกตั้งเนี่ยไม่สามารถเดินหน้าเตรียมการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะจัดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันกว่า สองร้อย พื้นที่ภายในปีนี้ได้ ก็ต้องคอยพยายามแก้ไปทีละจุด
ก็ถือว่าเป็นอีกผลงานหนึ่งนะคะของนายโจโกวีเพิ่งรับตำแหน่งไม่กี่เดือนเองค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะมาดูเรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างค่ะ ล่าสุดกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะคะ ได้เปิดเผยตัวเลข จี ดี พี คาดการณ์ออกมาปีนี้และปีหน้าของกลุ่มประเทศในอาเซียนนะคะ มาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ จากหนังสือพิมพ์ The Brunei Times ค่ะ พาดหัวบอกว่า ไอ เอ็ม เอฟ sees slower growth for ASEAN ทีนี้เนี่ย ไอ เอ็ม เอฟ ก็คาดการณ์กลุ่มประเทศที่เรียกว่าอาเซียน ไฟว์ มีทั้งหมด ห้า ประเทศนะคะ นั่นก็คือ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ ไทย และเวียดนามค่ะ เพราะว่าเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ในอาเซียน แล้วทีนี้ก็มีการปรับลดคาดการณ์อัตราเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของ ห้า ประเทศนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ค่ะ แต่ว่าเป็นการปรับลดลงนะคะ เพราะว่าเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย ไอ เอ็ม เอฟ ยังคาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจน่าจะโต ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้นะคะมีเหตุผลค่ะ เพราะว่า เศรษฐกิจจีนเนี่ยชะลอตัวลงนะคะ ในปีที่แล้วเนี่ยมี จี ดี พี ของจีนโตเพียง เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าต่ำสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ปีของจีนเลย แล้วจีนเนี่ยก็เป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของอาเซียนมาตลอด หก ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นกับจีนเนี่ยส่งผลกระทบต่ออาเซียนด้วยค่ะ
อืม
ทีนี้เราจะมาดูคาดการณ์กันนะคะกับกราฟิกที่เราเตรียมมานะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างตัวเลขจี
ค่ะ
ดี พี ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้แล้วก็ปีหน้าค่ะ มาดูที่กลุ่มอาเซียน ไฟว์ กันก่อนเลยนะคะ ที่เราบอกกันไปมาว่ามี ห้า ประเทศนะคะ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ ไทย แล้วก็เวียดนามค่ะ เมื่อปีที่แล้วนะคะรวมกันโตอยู่ที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขออภัย แล้วก็ปีนี้เนี่ยค่ะคาดว่าจะโตอยู่ที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ปีหน้าอยู่ที่ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม นะคะก็
อันนี้ก็จะเป็นกราฟิกที่เราเห็นกันนะคะ
ค่ะ
อย่างปีที่แล้วเนี่ย สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็ถือว่าขยับขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ มาดูที่อัตราการเจริญเติบโตของอาเซียนนะคะ เทียบกับประเทศอื่นๆกันบ้างค่ะ เราก็ยังถือว่าอยู่ในขาขึ้นนะคะคุณ อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าดูแล้วโอ้โห อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง
น้อยนะ
น้อยมากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยฝืดเคืองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จีนอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เป็นตัวเลขของปีที่แล้วค่ะ อินเดียก็เยอะหน่อย ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอไปดูทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยลดลงไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ
อืม
ในขณะที่จีนนะคะก็อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าปีหน้าเนี่ย จี ดี พี จีนจะลดลงเหลือ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในปีหน้าเหลืออยู่แค่ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่แสดงว่าเศรษฐกิจจีนกำลังเข้าสู่ขาลงอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นผลจากภาคการส่งออกที่ปรับตัวลดลงค่ะ แล้วก็มีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เราจะได้รับทราบข่าวบ่อยๆนะคะ เกี่ยวกับ Ghost Town เมืองผีที่สร้างแล้วเนี่ยแต่ไม่มีคนอยู่อาศัย
ค่ะ อืม นั่นน่ะสิยังคงเยอะอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อา จากเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสังคมกันบ้างนะคะ ไปดูที่ประเทศเวียดนามค่ะ หนังสือพิมพ์ตัวแชร์นิวส์นะคะ มีพาดหัวบอกว่า เอ่อ Vietnam Ministry finds national broadcaster for airing reality show that contained false details ประธานผู้ตรวจการกระทรวงสารสนเทศและก็การสื่อสารนะคะ ล่าสุดตัดสินโทษปรับผู้ให้บริการกระจายเสียงวิทยุและโทรทัศน์แห่งชาติเวียดนามนะ เป็นจำนวนเงินตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ
ค่ะ
หกหมื่นหกพัน บาทสำหรับการออกอากาศเรียลิตี้โชว์เรื่องที่แปลเป็นไทยเช่นกันว่าความปรารถนาวันเสาร์ คุณอยากฟังชื่อเวียดนามไหม
ความปรารถนาวันเสาร์เลยเหรอคะ
เออใช่ เดี่ยวเอื้อกถือเบย อันนี้คือชื่อภาษาเวียดนามนะคะ ก็เป็นรายการคล้ายๆ
<laughs> ค่ะ
เอ่อ ฝันที่เป็นจริงสมัยก่อนนะ คือเอาเรื่องของความจริงที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยนะคะ
อื ม
มานำเสนอทางโทรทัศน์ค่ะ แต่ว่าตอนล่าสุดที่ออกอากาศเมื่อ สิบ มกราคมที่ผ่านมานะคะ ปรากฏว่าข้อมูลที่รายการนำเสนอเนี่ย เป็นเรื่องที่เป็นข้อมูลเท็จนะคะ ความรักระหว่างชายหนุ่มหญิงสาว คือก็บอกว่าชายหนุ่มเนี่ย ตามท้องเรื่องเรียนจบคือสถาบันดนตรีที่ค่อนข้างที่จะดีเลยส่วนหญิงสาวนะคะก็พิการทางสายตาแต่ว่าร้องเพลงได้ไพเราะทีนี้ทั้งคู่พบรักกันนะคะแล้วก็ปรากฏว่ามาค้นพบภายหลังว่าผู้ชายเนี่ยมีภรรยาแล้วทีนี้ไปไปมามาสถาบันดนตรีแห่งชาติเวียดนามเนี่ยนะคะที่เขาอ้างว่าชายหนุ่มจบจากที่เนี่ยสถาบันออกมาบอกว่าไม่มี
ค่ะ อ่า สรุปคือข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลปลอมหมดเลย
ข้อมูลปลอมหมดเลยอ่า
ไม่โสดด้วย มีครอบครัวด้วย
คือตามเรื่องเขาบอกว่ามีครอบครัวแต่ว่าเรื่องจริงเนี่ยเขาไม่ได้ระบุไว้ว่าตกลงมันยังไงที่ระบุที่แน่ๆก็คือว่าไม่ได้จบจากสถาบันดนตรีนั้นนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็เลยโดนปรับกันไปตามเรื่องนะคะเนื่องจากว่ารายการนี้ก็เป็นรายการที่เป็นที่นิยมในที่นั่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอาเรื่องข้อมูลเท็จมานำเสนอเนี่ยก็จะทำให้สังคมมีความคิดหรือว่าอะไรที่ผิดพลาดไปอันนั้นก็ปลูกฝังสิ่งไม่ดีให้กับสังคม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็สมัยนี้เนี่ยสืบหาข้อมูลกันง่ายด้วยนะคะเข้าไปในโลกออนไลน์ก็รู้แล้วว่าคนนี้มีตัวตนจริงหรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะ
แบบที่แอบอ้างมา
อืม ค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้เราจะไป
ค่ะ
ASEAN Direct กันที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะคุณโมนิก้าหรือว่าคุณ Gee-hyun-Suk นะคะผู้สื่อข่าวของเราจากเกาหลีใต้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ Hello, good evening.
안녕하세요
Uh, hi guys, สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ How are you this evening, Monica?
I'm doing great. How are you guys?
Yeah, we're great too. But then I heard that there's a uh, one interesting story from South Korea, you see, and a South Korea mm-hmm. South Korean teenager went missing in Turkey, and investigators suspect that he may have joined the Islamic State militant group.
Yeah, it's a tragic story here today.
Mm-hmm.
Seoul officials confirmed that a South, te- South Korean teenager who went missing in Turkey had been driven by a local man to a town near the Syrian border. The news has further sparked speculation that he may have entered the conflict-ridden country and joined the Islamic State militant group, which is also called the I S.
Right.
According to South Korea's foreign ministry and police, the eighteen-year-old tourist from Seoul, surnamed Kim, vanished on January tenth after leaving a hotel in the border town of Kilis.
อือฮึ
Mm-hmm.
Uh, C C T V footage showed that Kim had ridden in a vehicle with Syrian license plates and used an under, unregistered taxi along with a man who had waved, uh, to him at about eight thirty A M that day. But the video failed to help identify the man who was who the driver said spoke Arabic and was ordinary, though he could not specify his nationality.
Right. Mm. Mm-hmm.
อือฮึ
And the dri- driver dropped him off, uh, about twenty-five minutes near the Syrian refugee camp in uh, some eighteen kilometers east of Kilis and five kilometers from the frontier. He said that the two men had not conversed during the ride, apparently to avoid revealing their ident- identities. Uh, you know, the findings are stoking concerns about the teen's safety and possible ties to the extremist group, and this is a,
Mm-hmm. Mm-hmm.
a very huge issue in South Korea right now.
Right.
Mm-hmm. So Monica, are there any other evidence that this young man is linked to the terrorist group?
Yes, of course. Uh, the police here have found images on his computer of I S fighters and flags, as well as evidence that he had been in contact with the purpose, purported I S member named Hassan through Twitter and SureSpot.
Mm-hmm.
Uh, in one Twitter post, the user presumed to be Kim said he wanted to join the militant group. In another, he wrote he was ready to travel to Turkey.
อือฮึ
The Seoul Metropolitan Police Agency has concluded that Kim is likely to have attempted to slip into Syria, and the purpose of his trip was to join the I S. And where Kim disappeared is part of a region where many foreign terrorist fighters travel from Istanbul to sneak into Syria, so chances are high that he will be the first South Korean revealed to have joined the I S.
อือฮึ
Right. Uh, I'm sure that we all hope that Kim would be found very soon where he is at the moment.
Alright. อือฮึ
Thank you so much, Monica, for your report this evening.
Thank you, Tippy.
บ๊ายบาย
Bye-bye.
Bye.
ค่ะก็เป็นข่าวที่ตอนนี้กำลังใหญ่อยู่ในเกาหลีใต้เลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามีชายวัยรุ่นคนหนึ่งอายุ สิบแปด ปี หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่วันที่ สิบ มกราคมแล้วนะคะ แล้วก็คาดว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะเข้าไปอยู่ในซีเรียแล้ว แล้วถ้าเป็นจริงนะคะจะเป็นชาวเกาหลีใต้คนแรกที่เข้าร่วมกับกลุ่มรัฐอิสลามด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือว่าคิมเนี่ยเป็นนามสกุลของเขานะคะแล้วก็คิมเนี่ยไปจากกรุงโซลนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ก็ขึ้นรถค่ะ มีคนขับรถมารับ แต่ว่าก่อนจะขึ้นรถเนี่ยมีชายคนหนึ่งนะคะมาโบกมือกวักมือเรียกให้ขึ้นรถ
ค่ะ
โดยคนรถก็มาเล่าให้ฟังทีหลังว่าชายคนนั้นเนี่ยพูดภาษาอาหรับ แต่ว่าไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นชายสัญชาติใด
ค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะพาไปร่วมกลุ่ม
ค่ะก็บินจากกรุงโซลไปที่ตุรกีก่อนนะคะถึงจะไปเจอชายคนนั้นค่ะก็เข้าใจว่าสองคนนี้ไม่คุยกันตลอดทางนะคะเพราะว่าไม่อยากให้คนรู้ว่าเป็นใครแล้วก็ไม่อยากให้ทราบข้อมูลด้วยค่ะตอนนี้ทางการเกาหลีใต้ก็กำลังตามตัวอยู่นะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยหายเข้าไปในซีเรียจริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นจริงนะคะก็ถือว่าต้องกังวลต่อเรื่องของสวัสดิภาพของนายคิมด้วยแล้วก็ต้องมาสืบสวนด้วยว่าไปเชื่อมโยงกับกลุ่มหัวรุนแรงได้ยังไงเพราะว่ามีหลักฐานด้วยนะคะทาง
ใช่ค่ะ
Twitter
ใช่ค่ะ ก็คือว่าทางการเกาหลีใต้เนี่ยนะคะ ค้นพบว่ามีข้อความสองข้อความว่าในคิมโพสต์ว่าอยากเข้าร่วมกลุ่ม แล้วก็พร้อมที่จะเดินทางไปตุรกีค่ะ
ค่ะ
ตำรวจนครบาลโซลนะคะ ก็บอกว่าไอ้เส้นทางที่ในคิมหายตัวไปเนี่ยเป็นเส้นทางที่กลุ่ม ไอ เอส เดินทางจากอิสตันบูลนะคะ เพื่อเข้าสู่ซีเรีย
ค่ะเอาละค่ะนี่ก็ต้องติดตามข่าวสารเรื่องนี้กันต่อไปนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศคู่ค้าเราเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้มาดูที่รายงานพิเศษกันบ้างเรื่องของรถติดนะเมืองไทยก็ขึ้นชื่อว่ารถติดแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเขามีการจัดทำสิ่งที่เรียกว่า Traffic Index หรือว่าดัชนีการจราจรนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะมาดูกันนะคะเพราะว่ามีประเทศไทยแล้วก็ฟิลิปปินส์ติดอันดับ
ค่ะ
top สิบ ด้วยค่ะติดตามได้จากรายงานของคุณทศพลชัยสำริดผลค่ะ
ยิ่งเศรษฐกิจในชาติอาเซียนพัฒนาและประชาชนมีฐานะร่ำรวยขึ้น แต่สาธารณูปโภคโดยเฉพาะระบบขนส่งยังไม่ครอบคลุมมากพอ ส่งผลให้ประชาชนเลือกใช้รถยนต์เป็นพาหนะเพิ่มขึ้น ซึ่งจากผลการวิจัยที่เปิดเผยเมื่อไม่นานมานี้ พบว่าชาติอาเซียนหลายประเทศติดอยู่ในอันดับต้นๆของโลกที่ประสบปัญหาจราจรมากที่สุด บริษัทนำเบียว ผู้วิจัยด้านการตลาดเปิดเผยผลการวิจัยเปรียบเทียบสภาพการจราจรของ แปดสิบแปด ประเทศทั่วโลก คำนึงถึงปัจจัย สี่ ข้อ คืออัตราเฉลี่ยเวลาการเดินทาง ความพึงพอใจของผู้ขับขี่ การบริหารระบบจราจร และการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ จัดทำเป็นดัชนีปัญหาการจราจร ที่ยิ่งมีคะแนนสูงเท่าไหร่ หมายความว่าประสบปัญหาการจราจรมากเท่านั้น จากผลวิจัยพบว่าฟิลิปปินส์เผชิญวิกฤตการจราจรมากที่สุดเป็นอันดับ เก้า ของโลก อันดับที่ สี่ ของเอเชีย และถือเป็นชาติอาเซียนที่มีปัญหาการจราจรมากที่สุด โดยเมื่อคิดค่าเฉลี่ยการเดินทางแล้ว ชาวฟิลิปปินส์ใช้เวลากว่า สี่สิบห้า นาทีบนท้องถนน เพียงเพื่อเดินทางไปกลับจากที่ทำงาน นอกจากนี้ประชาชนยังแสดงความไม่พอใจต่อสภาพการจราจรในปัจจุบันมากอีกด้วย อย่างไรก็ตามประเทศไทยของเราเองก็ประสบปัญหาการจราจรติดอันดับโลกเช่นกัน ด้วยคะแนนห่างจากฟิลิปปินส์ไม่ถึง สอง คะแนน ทำให้เป็นประเทศที่มีการจราจรหนักที่สุดอันดับที่ สิบ ของโลก อันดับที่ ห้า ของเอเชีย และเป็นอันดับที่ สอง ของอาเซียน โดยเฉลี่ยคนไทยใช้เวลาบนท้องถนนเพื่อเดินทางไปหรือกลับมากถึง สี่สิบสอง นาทีเลยทีเดียว ประเทศอื่นในอาเซียนถูกจัดอันดับว่ามีปัญหาการจราจรหนักเช่นกัน โดยอินโดนีเซียมีปัญหามากที่สุดอันดับที่ สิบเจ็ด ของโลก ตามมาด้วยมาเลเซียอยู่ในอันดับที่ สิบแปด ขณะที่สิงคโปร์แม้จะเป็นประเทศที่เล็กและมีระบบขนส่งมวลชนที่พัฒนาครอบคลุม แต่มีปัญหาการจราจรติดขัดเช่นกัน อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลก ส่วนประเทศที่เผชิญวิกฤตจราจรหนักที่สุดในโลก คือเคนยา ประชาชนใช้เวลาเดินทางบนท้องถนนมากถึง หกสิบห้า นาที รองลงมาคืออียิปต์ บังกลาเทศ โบลิเวีย ไนจีเรีย จอร์แดน อิหร่าน และแอฟริกาใต้ จากนั้นจึงเป็นฟิลิปปินส์และไทยที่อยู่ในอันดับที่ เก้า และ สิบ ทั้งนี้ประเทศที่มีการจราจรดีที่สุดในโลก คือเติร์กเมนิสถานนั่นเอง เกตปรียาแก้วแสนเมือง ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์ รายงาน
เป็นยังไงคะ นี่ติด top สิบ กับเขาด้วยนะคะ ประเทศไทย
แต่ก็ยังดีใจนะคะที่เราไม่ได้ติดอันดับรถติดที่สุดในโลกนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ค่ะคุณมานิก้าค่ะฝากเพลงมานะคะชื่อว่าเพลง Friday ศิลปิน ไอ ยู featuring กับแจงยีจองค่ะก็ความหมายแปลตรงตัวนะคะว่าเจอกันวันศุกร์คือผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะคะเธออยากจะร้องเพลงนี้ให้คู่รักบอกว่าโอ้โหเราเจอวันสุดสัปดาห์ไม่ไหวเจอวันศุกร์ละกัน
อื ม โอ้โฮใจเย็น
ค่ะ
ๆค่ะ
อืมนะคะช่วงนี้เดินหน้าอาเซียนหมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวพบกับรายการได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้ไปติดตามข่าวต่างประเทศสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ